ครับก็สวัสดีครับแฟนๆช่องมิสเตอร์ชลครับ วันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้มีกล้วยไม้สวยๆนะครับ มาทำความรู้จักกันนะครับ เจ้าตัวนี้ครับเป็นกล้วยไม้ที่ให้สีสันจี๊ดจ๊าดนะ ก็เป็นลูกผสมของเข็มแสดนะครับ ผสมกับแวนด้า ชื่อของเขาก็คือแววรวีร์ Gold นะครับ เป็นกล้วยไม้ที่ให้ดอกเก่งมากๆนะครับ เดิมทีเนี่ยถ้าเป็นสายเลือดเข็มแสด แท้ๆเลยนะครับ ที่เป็นมาจากป่าเนี่ย เขาก็จะให้ดอกปีละครั้งนะครับ แต่เจ้าตัวนี้ครับพอนำมาผสมพันธุ์พัฒนาสายพันธุ์กับ ไขว้กันกับ สายพันธุ์แวนด้านะครับ ก็ปรากฏว่าให้ หน้าตา ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เรียกว่าเป็นระบบรากอากาศเพียวๆเลยนะครับ ใบเนี่ยยังคล้ายกับเข็มแสดอยู่ แต่ว่าจะมีขนาดใหญ่กว่าเจ้าเข็มแสดนะครับ ซึ่งลักษณะรูปลักษณ์ของเขาเนี่ยถ้ามองเผินๆคนไม่รู้จักเนี่ยก็คิดว่าเป็นเข็มแสดแหละครับ ซึ่งขนาดของลำต้นเนี่ยก็ใหญ่กว่านะครับ แล้วก็ดอกเนี่ยก็ช่อจะใหญ่กว่าเข็มแสดพันธุ์แท้ๆ เรียกว่าเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายครับ ออกดอกเก่งนะครับ น่าสนใจครับตัวนี้คนถามถึงเยอะ ครับก็ เป็นอะไรที่เมื่อ ทำความรู้จักกับเขาแล้วนะครับ รู้สึกว่าเขาเป็นกล้วยไม้ที่ออกดอกง่ายออกดอกเก่งนะครับ วันนี้เราก็ คงต้องมาทำให้เขา อยู่อย่างเป็นธรรมชาติมากขึ้น เพราะตอเดิมของเขานี่ครับเป็นตอพลาสติก เดี๋ยวเรามา ก็เรียกว่าทำให้มันดูดีนะครับทำให้มันคลาสสิกมากขึ้นด้วยการเปลี่ยนตอให้เขานะครับ ก็ เจ้าของเดิมนะครับเขาปลูกไว้ แบบนี้นะครับ เอาละเดี๋ยวเรา มาเปลี่ยนเครื่องปลูกให้เขาใหม่ นะครับ ก็ตัดไปเลยครับ นี่ครับ ก็ ถอดออกมา โอ้รากเขาเดินเข้าไปใน พลาสติกซะแล้วนะครับ ตัด เพื่อไม่ให้รากเขาเสียหายครับ ตัดช่องรูพลาสติกเลย อึ๊บ บางครั้ง ก็ต้องดัดแปลงเอาครับ เพื่อให้รากเขาออกมาให้ได้ ไม่งั้นต้องตัดราก กระเทือนอีก แต่จริงๆแล้วพอเป็นกล้วยไม้รากอากาศนะหากเราตัดรากก็ไม่มีปัญหาแล้วครับแต่ได้เหมือนกัน ตอนนี้เสียดาย เกรงว่าต้นเขาจะชะงัก เอาละครับ ก็ ออกยากหน่อย สิ่งไม่คาดคิด เอาละครับออกมาแล้ว ก็ อาจจะ ช้ำหน่อยแต่ไม่เป็นไร ครับออกมาแล้วนะ หลังจากนั้นครับ เราก็มีนี่ครับตอไม้ตอสวยๆเลยนะ เอามานั่งอยู่บนตอ เขาเนี่ยจะเป็นแบบลักษณะแบบงอนิดๆนะฮะมีที่นั่งอยู่ตรงนี้ เพื่อความสวยงามนะครับจริงๆแล้วไม้ตัวนี้นะฮะ ถ้าหากว่า ประเภทว่า มีหลายๆกอนะ จะสวยมากเลยนะนี่ครับนั่งตรงนี้พอดีเลยสวยงามจริงๆครับ เช่นเดิมครับ เราก็ใช้ สาย cable tie รัดเลย แล้วเดี๋ยวพอรากเขาเกาะแล้ว รากเขาเกาะเครื่องปลูกแล้วเดี๋ยวค่อยมาตัดสาย cable tie ออก ถ้าอยู่กับตอพลาสติกมันก็ ไม่สวยงามเท่าไหร่นะฮะ อันนี้ ที่สำคัญครับ เขามีทายาทแล้ว แตกหน่อเล็กเห็นไหมฮะแตกหน่อเล็ก นี่ฮะแตกหน่อเล็ก ก็เดี๋ยวเราก็คงจะได้ เป็นไม้พุ่มไม้กอถ้าเวลาเขาออกดอกเป็นไม้พุ่มไม้กอนี่สวยงามมากๆนะแค่นี้แหละครับ จะเห็นว่า สวยงามนะนี่ สวยจริงๆนะ ได้แล้วครับหนึ่งต่อ แววรวี ครับ ครับก็หลังจากที่เราเปลี่ยนเครื่ององค์ทรงเครื่องให้เขาแล้วนะครับ มีตอที่สมฐานะนะครับ แล้วก็สวยงามนะครับก็ ถือว่า พอมาถ่ายรูปดูอีกทีครับแม่มันสวยจริงๆนะครับ อีกหน่อยเดี๋ยวถ้าเขาเป็นไม้พุ่มไม้กอเนี่ย มันน่าจะสวยกว่านี้เยอะนะ ก็ สำหรับแฟนๆท่านใดครับที่ชอบอกชอบใจครับ ช่องมิสเตอร์ชลนะครับ ก็มาทำกันให้ดู เห็นแบบนี้เลยนะครับการ ปลูกกล้วยไม้นะครับเปลี่ยนขึ้นปลูก ให้เขาอยู่ แบบสมฐานะนะครับก็ถือว่า วันนี้ครับ มีเรื่องราวดีๆอะไรก็มาแบ่งปันกัน ครับสำหรับคลิปนี้ก็นำเรื่องราวของกล้วยไม้ ลูกผสม เจ้าแววรวีโกนะครับมาเล่าสู่กันฟัง ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับก่อนจากกันวันนี้ครับก็อย่าลืมครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่มิสเตอร์ชลนำเสนอ และมิสเตอร์ชลเองก็ ขอขอบพระคุณนะครับ แฟนๆนะที่ติดตามรับชม ด้วยดีเสมอมา และสำหรับท่านผู้ชมที่สนับสนุนช่องนะครับโดยการ สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ของ ช่องนะครับที่มีจำหน่ายไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ กล้วยไม้หรือผลิตภัณฑ์น้ำยาต่างๆของมิสเตอร์ชลก็ขอขอบพระคุณครับสวัสดีครับ